ทำไมมันยืนนิ่งยังอะเอาบูทพลังบูทพลังเอ้ยมันเป็นก็อดซิลล่าที่ตัวใหญ่กว่าเราเยอะมากเลยนะคะเราพ่นไฟใส่เขาก็ยืนนิ่งมากเลยนะคะอุ้ยเอาแล้วขยับแล้วโอ้ขยับแล้วนะคะวิ่งได้แล้ววิ่งกัดแล้วโอ้เดี๋ยวนะ สวัสดีทุกท่านนะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันนะคะวันนี้ตื่นเต้นมากเลยอ่ะเพราะว่าพี่นิวเพิ่งมาเห็นแบบนี้นะไคจูนะคะจักรวาลไคจูมันก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับก็อดซิลล่านั่นเองนะคะเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักก็อดซิลล่านะคะแล้วก็อดซิลล่าเนี่ยมันก็จะมีหลายรูปแบบใช่ไหมแล้วมันก็จะนำตัวละครนะที่เกี่ยวข้องกับก็อดซิลล่านะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ในตำนานอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะไม่ได้มีแต่ก็อดซิลล่าอย่างเดียวพี่นิวเนี่ยได้ลองเข้าไปเล่นและแป๊บหนึ่งสนุกมากนะคะโอเควันนี้เราจะมาลองเป็นก็อดซิลล่ากันดูดีกว่านะว่ามันจะตื่นเต้นแล้วก็แปลกแค่ไหนนะกับการลองใช้ชีวิตเป็นก็อดซิลล่า1วันนะคะอ่ะไปเล่นกันเลยกับจักรวาลไคจูนั่นเองค่ะเอาล่ะตอนนี้เราก็มาอยู่นะใน map แล้วนะคะมันก็จะมีเมนูให้เราเลือกนะคะอันนี้คือช่องแรกนะคะอันนี้คือกด play เข้าไปเล่นนะอันนี้คือการที่เราต้องเลือกตัวละครว่าเราจะเป็นตัวละครไหนในไคจูนะคะอันที่3คือ setting นะคะแต่ว่า setting กดไม่ได้ไม่รู้ว่าทำไมส่วนอันที่4เป็น shop นะคะ shop ก็คือการซื้อตัวละครโดยใช้ Robux นะคะหรือไม่ก็ซื้อพวก G-Cell นะ G-Cell คืออะไรต้องมาดูตรงนี้นะต้องมาดูตรงนี้ G-Cell คือเหมือนกับว่าเป็นเงินในเกมนี้นะคะซึ่งเราต้องเอา G-Cell เนี่ยมาซื้อตัวละครในเกมนี้นั่นเองนะทุกคนเหมือนกับว่าใช้ Robux ไปซื้อ G-Cell แล้วใช้ G-Cell เนี่ยมาทำการซื้อตัวละครในเกมนี้นะคะซึ่งตัวฟรีเนี่ยมันก็จะมีตัวนี้นะคะแองกุยลัสนะคะตัวนี้นะทุกคนเห็นหน้าตามันไหมส่วนตัวต่อมาก็อดซิลล่านะคะก็คือก็อดซิลล่านั่นแหละก็จะเป็นตัวประมาณนี้นะส่วนตัวต่อมาคามาตะคุนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาเหมือนจิ้งเหลนนิดนึงนะคะก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเป็นตัวอะไรส่วนตัวที่ต้องเสียเงินเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายนะคะอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะยอมจ่ายหรือเปล่านะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่นิวลองเป็นตัวก็อดซิลล่าดูแล้วกันนะคะแล้วเราก็จะไปทำการกดเล่นกันเลยนะคะทุกคนเอาละค่ะตอนนี้พี่นิวก็ได้กลายมาเป็นก็อดซิลล่าแล้วนะคะหน้าตาก็จะประมาณนี้เอ้ยมีตัวอะไรมาเดี๋ยวใจเย็นพวกโอ้โหมีทั้งแมงมุมมีทั้งก็อดซิลล่าไฟเลยนะคะเดี๋ยวใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวนะคือแบบว่าเรายังไม่ได้ทดลองเล่นเลยนะคะว่ามันกดตัวอะไรบ้างเนี่ยอย่าเพิ่งมาทำอะไรกันเด้อรู้สึกว่าแมงมุมตามมาแมงมุมตามมาเดี๋ยวชาร์จพลังก่อนชาร์จพลังก่อนบูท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 นี่ยิงนี่พ่นไฟใส่แมงมุมเลยพ่นไฟใส่แมงมุมโอ้โหรู้สึกว่าแมงมุมพลัง damage เยอะมากแต่เราก็พ่นไฟนะคะพ่นไฟใส่มันโอ้โหอุ้ย ยโอ้ยตายเดี๋ยวแมงมุมไม่ยอมเลิกลานะคะสะบัดหางใส่มันสะบัดหางใส่มันนี่แน่โอ้ยรู้สึกว่าแมงมุมพละกำลังเยอะมากเลยจะรู้ได้ไงว่าเราเหลือขีดชีวิตเท่าไหร่ดูตรงนี้นะคะโอ้ my god ก็อดซิลล่าจะตายแล้วพ่นไฟใส่มันบูทเข้าไป นี่โอ้แต่ว่าเลือดแมงมุมนี่คือเยอะมากเลยนะคะเราไม่สามารถต่อกรกับแมงมุมได้เลยแมงมุมแข็งแรงกว่าก็อดซิลล่าคิดดูดิโอ้ยนี่มันแมงมุมอะไรเนี่ยแททูล่าเหรอให้ตายเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวนะลงน้ำด้วยโอ้ตาย ตายเลยนะตอนนี้โอเค ออกมาสู่หน้าเมนูเลยนะคะเมื่อกี้เราเจอของหนักเขาให้แล้วนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเข้าไปเล่นใหม่ก่อนนะจะเห็นว่า skill ของก็อดซิลล่าเนี่ยคือการพ่นไฟนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูก่อนนะอันแรกเนี่ยเป็นพลังกัดนะ เป็นการแบบว่ากัดสิ่งของก็ได้นะหรือว่ากัดก็อดซิลล่าด้วยกันก็ได้การกัดเนี่ยไม่ใช่กัดธรรมดานะคะมันเป็นการเพิ่มพลัง damage ให้กับเราด้วยนะคะเราต้องกัดตึกกัดสิ่งก่อสร้างอะไรแบบนี้นะทุกคนลองดูนะแบบนี้นะเห็นปะพลัง skill พลัง damage ขึ้นมาด้วยนะคะทำให้เลเวลเรา up ด้วยนะคะจะรู้ได้ไงว่าเลเวลของก็อดซิลล่าตัวนี้จะ up เราต้องดูตรงนี้นะเลเวล3แล้วนะตัวนี้เลเวล3แล้วกัดบ้านเรือนไปเรื่อยๆนะเนี่ยโหสามารถพ่นไฟใส่บ้านเรือนได้ไหมบูดอุ้ยโอ้รุนแรงพ่นไฟใส่สิ่งก่อสร้างก็ได้นะคะราบเป็นหน้ากองทีเดียวสุดยอดเลยทุกคน <laughs> เนี่ยแล้วเราก็สามารถฟาดหางใส่สิ่งก่อสร้างได้ด้วยนะแบบนี้นะคะโอ้โห นี่จะสังเกตว่าพลังของเจ้าก็อดซิลล่าตัวนี้นะคะมี3พลังด้วยกันนั่นคือการกัดนะคะแล้วก็การ boost พลัง burn ไฟนะโอ้ย damage รุนแรงเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวพ่นใส่ใครเนี่ยพ่นใส่บ้านพ่นใส่บ้าน นั่นแหละทุกคนนั่นแหละ <laughs> สุดยอดเลยสุดยอดเลยแล้วก็การฟาดหางใส่คู่ต่อสู้นะคะแบบนี้ ฟาดใส่บ้านก็ได้เราจะเพิ่มพลังได้ยังไงก็คือเดี๋ยวนะเราต้องทำการ ทำลายบ้านเรือนไปเรื่อยนะคะแล้วเลเวลเราก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะทุกคนเห็นปะ เนี่ยสมมติพี่นิวนะคะทำลายตึกบ้านช่องไปเรื่อยๆนะคะ พวก XP อะไรแบบนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาทุกคนนะกัดไปกัดบ้านไป กัดบ้านไปกัดบ้านแบบนั้นนะตอนนี้ไม่มีสัตว์ประหลาดตัวไหนเลยเหรอในนี้นะคะอุ้ย เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอแมงมุมมันมาแล้วโอ้โหเอามาก็มามาสิมาสิเอามันเดินหนีไปแล้วนะคะ มันเดินหนีไปแล้วนะคะไม่เป็นไรเราก็อยู่ในส่วนของเราก่อนนะเพราะว่าตอนนี้พลังของเราเนี่ยคงสู้แมงมุมไม่ได้นะคะเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปลงน้ำดีกว่านะเพราะว่าก็อดซิลล่านี่สามารถเคลื่อนไหวได้ไวมากในน้ำนะใครเคยดูเรื่องก็อดซิลล่าบ้างตอนสู้กับคิงคองนะคะเพิ่งเข้าโรงภาพยนตร์เลยซึ่งพี่นิวเพิ่งไปดูมานะสนุกมากอ่ะลงน้ำดูนะคะ ลงน้ำได้ด้วยนะทุกคนเห็นไหม ว่ายน้ำได้ด้วยนะคะนี่คือใต้น้ำนะจะสังเกตว่าก็อดซิลล่าเห็นไหมสามารถว่ายน้ำได้นะคะแล้วก็ว่ายได้ไวเอาตก map ตก map เดี๋ยวตก map เหรออ๋อไม่ตก map นะคะมันมีเกาะอีกนะคะเห็นปะ Bird Island นะคะ เดี๋ยวเราลองว่ายไปที่เกาะ Bird Island ดูตอนนี้ก็อดซิลล่าก็กำลังว่ายน้ำอยู่นะมีการโผล่ขึ้นเหนือน้ำมาหายใจเป็นพักๆนะคะอ่ะอันนี้เราก็มาที่เกาะอีกที่หนึ่งนะคะแล้วเราก็สามารถมาทำลายสิ่งก่อสร้างที่นี่ได้เหมือนกันนะทุกคนโดยที่ไม่มีแมงมุมมารบกวนนะคะอยู่แบบโดดเดี่ยวสันโดษนะคะยังไม่ต่อสู้กับใครเฮ้ยเดี๋ยวนะพี่นิวเห็นว่ามันมีก็อดซิลล่าอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราลองว่ายไปที่เกาะ Bird Island ดูลองไปประลองฝีมือกันสักหน่อยนะแต่รู้ว่าไอ้เจ้าก็อดซิลล่าตัวเนี้ยมันแบบว่าพลังเยอะกว่าเรานะบูดโอ้ยโอ้ยพลังต่อต้านกันอุ้ยเอาแล้วโอ้ยโอ้ยทุกคนเอ้าหายไปแล้วอ่ะ เอ้า เดี๋ยวหายไปไหนอ่ะ ทุกคน เมื่อกี้หายว่าไปกับตาเลยนะคะตอนนี้พี่นิวมี G-Cell อยู่320นะคะ G-Cell หรือว่าเงินใน map เนี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้นให้อัตโนมัตินะคะมาประลองฝีมือกันรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยเลือดประมาณ 2,300 ในขณะที่เราเลือด 2,200 นะเลือดมันเยอะกว่าเรานะทุกคนพ่นใส่มันไปเลยโย่ สุดยอดสุดยอดทำไมมันยืนนิ่งจังอะยืนนิ่งจังยืนนิ่งมากโอ้โหยืนนิ่งยืนนิ่งสุดๆเลยเดี๋ยวมันตัวใหญ่กว่าเราเยอะเลยฟาดหางฟาดหางใส่มันเอาสิฟาดหางเพื่อนฟาดหางนี่ฟาดหางใส่มันทำไมมันยืนนิ่งยังอะเอาบู๊พลังบู๊พลังเอ้ยมันเป็นก็อดซิลล่าที่ตัวใหญ่กว่าเราเยอะมากเลยนะคะเราพ่นไฟใส่เขาก็ยืนนิ่งมากเลยนะคะอุ้ยเอาแล้วขยับแล้วโอ้ขยับแล้วนะคะวิ่งได้แล้ววิ่งกัดแล้วโอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวบูทก่อนบูทพลังบูทพลัง พ่นเลยพ่นไปนี่แหละโอ้เอาเลยรู้สึกว่าเลือดเขาลดเยอะเลยนะคะแต่ว่าเลือดเราก็ลดเยอะเช่นกันนะคะเลือดเราก็ลดเยอะเช่นกันโอ้โหเดี๋ยวนะเราเพียงพำแล้วนะคะเราเพียงพำแล้วใช้หางฟาดใช้หางฟาดโอ้โหเดี๋ยวนะ skill ไม่ติด skill ไม่ติดตายจนได้อ่ะพี่นิวนะคะแอบไปซื้อ G-Cell มาตอนนี้ขึ้นมาเป็น913 G-Cell แล้วรู้สึกว่า G-Cell ขายแพงมากในแบบนี้เดี๋ยวเราซื้อเป็นตัวนี้ดีกว่านะคะชินากาวะคุณนะคะไอตัวก็อดซิลล่าสีแดงที่เราซื้อเมื่อกี้นี้แหละ800 G-Cell นะคะจัดไปอ่ะ ได้มาแล้วนะคะว้าวนี่เลยเป็นก็อดซิลล่าตัวสีแดงนะคะมาดูพลังของมันกันอันนี้คือพลังอะไรเนี่ยโอ้ไม่พลังอะไรนะพลังเตะนะคะโอ้ก็อดซิลล่าตัวนี้เป็นพลังเตะนะทุกคนอย่างฮาเลยทุกคนเฮ้ย <laughs> แล้วก็พลังอะไรเนี่ยอุ้ย โอ้ยเป็นแบบว่าโอ้ไฟพ่นสีแดงเลยนะคะแล้วก็อันนี้คืออะไรพลังฟาดหางนะคะโอ้โหหางยาวมากอ๋อทุกคนนั่นไงมีก็อดซิลล่ายืนอยู่บนเกาะตรงนู้นนะคะเดี๋ยวเรานะลองไปประลองฝีมือกันดูไหมลงน้ำไปเลยนะคะ ว้าวเจ้าตัวนี้ก็ดำน้ำได้ไวเหมือนกันนะคะแป๊บเดียวจะถึงเกาะแล้วนะทุกคน ถึงแล้วนะคะ ขึ้นเกาะไป มา จัดมา บุดนี่อุ้ยสุดยอดเลยพ่นเข้าไปนะคะแล้วก็ไงแล้วก็พลังฟาดหางเข้าไปแบบนี้นะคะ โอ้โหจะบอกว่าเจ้าก็อดซิลล่าตัวนี้เลเวล18โอ้โหถึงว่าเลือดมันเยอะ มันเลเวล18นะคะ มันไม่ใช่ก็อดซิลล่าขี้ๆนะ <laughs> มันเลเวล18โหนี่เราแบบว่ามาเจออะไรเนี่ยว้ายกิโดล่าเหรอ oh my god ทุกคนเอเลี่ยนสามหัวโอ้โหอย่างเทพอะ oh my god ไม่คิดว่าจะได้เจอนะคะเนี่ยกิโดล่าสามหัวนะคะ ดูสิทุกคนนะอย่างเทพเลย oh my god โอ้โหนี่คืออะไรเนี่ยก็อดซิลล่าเต็มเมืองเลยนะคะเนี่ยฟาดหัวฟาดหางกันเต็มที่เลยนะคะในขณะที่เรานั้นยังเป็นแค่ ก็อดซิลล่ากากๆอยู่เลยนะคะนี่เขาไปเลเวล9เลเวล10เลเวล50กันแล้วนะคะเนี่ยอุ้ยเห็นไหมแป๊บเดียวตายนะคะ โอ้ดูความกากเมื่อกี้คือแบบว่าเจอตัวเทพๆทั้งนั้นเลยเจอกิโดล่าด้วยนะคะอ่ะโอเควันนี้นะพี่นิวก็ได้พาทุกคนเข้ามาเล่นใน map Kaiju Universe นะคะหรือว่าจักรวาลของไคจูนั่นเองมันก็จะมีตัวละครหลากหลายมากๆเลยนะคะให้เราเลือกเป็นนะคะอยู่ที่ว่าคุณเงินถึงหรือไม่ถ้าเงินถึงก็ได้กลายเป็นตัวเทพได้ไวนะคะถ้าเกิดใครชอบให้พี่นิวเล่นแบบนี้อีกสามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้กันดูอีกในครั้งหน้านะจะยอมเป็นก็อดซิลล่าตัวเทพให้ดูเลยถ้าเกิดใครแบบว่าอยากดูอีกนะก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยอ่ะวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะพบกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บรู้สึกว่าตัวนี้แหละที่เราพอสู้ได้เพราะว่ามันแค่เลเวล1เองนะคะตัวนี้เราพอสู้ได้นะคะเนี่ยพอสู้ได้แน่นอนเพราะว่ามันแค่เลเวล1เอาฟาดหางฟึ้งแบบนี้นะคะ เตะเตะนี่นะเราสู้ได้แน่นอน